สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้กระผมเต่านินจา ในฐานะที่เป็นพลเมืองในประเทศนี้ในฐานะที่เกิดบนผืนแผ่นดินนี้ จึงขอแสดงออกด้วยความจงรักภักดี นะครับ กระผมได้มีการเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนคนดีทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ได้ร่วมกันใส่เสื้อเหลืองนะ เพื่อที่จะเป็นการแสดงออก ถึงการต่อต้าน นะฮะรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรี ที่มีความมุ่งมั่นในการที่จะยกเลิก 112 มีความมุ่งมั่นที่จะมีการปลุกระดมการแบ่งแยกดินแดน ไม่ว่าจะเป็นรัฐปัตตานีหรืออาณาจักรล้านนา รวมทั้งทางภาคอีสานนะครับ ต่อต้านการยกเลิกวันชาติของประเทศไทย ซึ่งเรามีของเราดีอยู่แล้ว และเป็นวันที่เรารำลึกนึกถึงพ่ออยู่ตลอดเวลา ต่อต้าน ขบวนการพรรคการเมืองนักการเมือง นายกรัฐมนตรี ที่มีการปลุกระดมให้เด็กและเยาวชนกระด้างกระเดือง ต่อศีลธรรมอันดีงามของปวงชนชาวไทย ในเรื่องของการไม่เคารพบิดรมารดา ไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่เคารพกฎเกณฑ์ใดๆ อันจะนำไปสู่ความสงบเรียบร้อย และเป็นสิ่งดีงามต่อประเทศไทย ทั้งหมดทั้งมวลนี่แหละครับท่านที่เคารพครับ เราจึงมีการแสดงออก ถึงการใส่เสื้อเหลืองนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะคือวันที่ 8 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 13 กรกฎาคม และเป็นการส่งสัญญาณไปถึงวุฒิสมาชิกหรือสวนะ ให้ท่านพึงตระหนักว่า ถ้ารัฐบาลใดก็ตามนะได้เสียงข้างมาก หรือพรรคการเมืองใดก็ตามได้เสียงข้างมากแน่นอนฮะเราเห็นควรที่จะต้องยกมือสนับสนุน แต่พรรคการเมืองนั้น จะต้องไม่คิดคดทรยศต่อชาติต่อบ้านต่อเมือง ดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ พรรคการเมืองบางพรรค ที่ได้เสียงข้างมาก แต่ก็ปรากฏว่ามีความพยายามที่จะปลุกปั่นยุยงสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นของชนในชาติดังที่ปรากฏแล้ว เช่นการไม่เคารพกฎระเบียบ ของสังคม นะของโรงเรียนของราชการของอะไรต่อมีอะไรอีกหลายๆอย่าง เช่นการจะยกเลิกม.112 เพื่อนำไปสู่การด้อยค่าสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักเคารพยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งประเทศ การปลุกระดม เด็กและเยาวชนตลอดจนกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะมีการแบ่งแยกรัฐปัตตานีและอาณาจักรล้านนา ซึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มได้เข้าร่วมกับขบวนการนี้ ดังนั้นพรรคการเมืองที่กระทำตนอย่างนี้ นักการเมืองที่กระทำตนอย่างนี้ และว่าที่นายกรัฐมนตรีที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ เราจะไม่ให้การสนับสนุนอย่างแน่นอน และเราในฐานะที่เป็นคนไทย ในฐานะที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทยมาตลอดระยะเวลากว่า100 ปี นี่คือสิ่งที่เราต้องปกป้อง และขอยืนยันและยืนหยัดว่า เราจะปกป้องไปตลอด จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับสู่ภาวะปกติ เพราะในปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่านักการเมืองพรรคการเมืองบางพรรคเนี่ยเดินสายปลุกระดม เดินสาย นะสร้างความแตกแยก การกระทำอย่างนี้ไม่ใช่นักการเมืองครับ ถ้านักการเมืองที่ดีเนี่ยนะฮะ เราจะต้องสร้างสรรค์เราจะต้องสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นใน ชาติของตนเอง นะครับ ดังนั้นอยากจะเรียนไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศแหละครับว่า ประชาชน 30-40 ล้านคนนะ 40-50 ล้านคนเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้สร้างหรือก่อปัญหา แต่นักการเมืองไม่ถึง 1,000 คนนี่แหละครับ ที่เป็นคนสร้าง นะและก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้ง ก่อให้เกิดปัญหาความแตกแยก ก่อให้เกิดปัญหาการแบ่งสรรแบ่งพรรคแบ่งพวกแบ่งสี นะสีนั้นสีนี้สีโน้น และสร้างความแตกแยก เกิดความระส่ำระสายภายในประเทศ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะมีนักการเมือง ถ้าเราจะมีพรรคการเมือง แล้วมีนักการเมืองแบบนี้พรรคการเมืองแบบนี้ ที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวไม่สนใจพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง เพียงแต่เอาคำพูดสวยๆหรูๆนะมาหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า เราจะทำเพื่อประชาชนจะทำเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นแต่หลายเรื่องที่ประกาศไปแล้วได้รับการเลือกตั้งมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ นะจึงพยายามที่จะหาวิธีการทุกๆวิธีการนะที่จะ สร้างกระแสสร้างปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ผมเคยพูดอยู่เสมอว่า นักการเมืองทุจริตถ้าประชาชนเข้มแข็งเราสามารถตรวจสอบและสามารถกำจัดนักการเมืองคนนั้นได้ ข้าราชการทุจริตคอร์รัปชัน ประชาชนเข้มแข็งเราสามารถกำจัดข้าราชการคนนั้นได้ แต่ถ้าวันใดก็ตาม ประชาชนร่วมกับนักการเมืองทุจริตคอร์รัปชัน ประเทศชาติล่มจมและเกิดความขัดแย้งดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นั่นก็สาเหตุมาจากประชาชนร่วมกับนักการเมืองทุจริตด้วยการรับเงิน ด้วยการส่งเสริมให้นักการเมืองเลวๆนักการเมืองชั่วๆกลุ่มหนึ่งเพียงไม่กี่ร้อยคนสร้างปัญหาให้กับประชาชน 60-70 ล้านคน อย่างนี้เราคนไทยจะทนต่อไปอย่างนั้นหรือ ลูกหลานต่อไปในอนาคต เราก็คงหวังอะไรไม่ได้อีกแล้ว เพราะเด็กเหล่านี้โตขึ้นมาถูกล้างสมอง ต้องมองย้อนกลับไปถึงรัฐบาลเดิมรัฐบาลเก่าๆที่ผ่านมาว่า คุณยกเลิก วิชาประวัติศาสตร์ทำไม มีจุดมุ่งหวังและจุดประสงค์คืออะไร คุณยกเลิกวิชาศีลธรรมเพื่ออะไร คุณยกเลิกวิชาหน้าที่พลเมืองเพื่ออะไร นั่นคือการกระทำของนักการเมืองทั้งสิ้นไม่ใช่มาจากประชาชนเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ถ้าปกครองในระบอบเสรีประชาธิปไตยแล้วมีแต่ความอัปรีจังไร ไม่ปกครองในระบอบนี้ยังจะดีกว่าจริงหรือไม่ครับพี่น้องที่เคารพ